เอามา เจ้ากินผู้เดียวเจ้ารีวิวผู้เดียวเนาะจะเป็นหยังไป
โอ้ก็เฮ็ดคนเดียวสิเป็นหยัง
เออ
นั่งเว้ากัน แม่แม่น เนาะ เอาไป มานั่งเป็นหมู่กัน
แต่ว่าบ่ได้ใส่เสีย ห่อส้มตำให้เขาจ่อนกินแน่
อืมอืม
ไก่หน่อยนึงแล้วหักหลักเอาแล้วไปแน่เนี่ย
อืม
โอ้เสียงไก่เนาะ
อืม
ก็เสียงไก่แต่ธรรมชาติอีเลีย
มันใกล้กับห้อง อืม อิ่มแล้วกินมาเบิด ไอ้ตัวใหญ่เบิด
เพื่อนนักกินบ่
อืมไม่เป็นนักกินนักกิน ยิ้มแล้ว ไม่ไหว
นี่ครับบรรยากาศ